สวัสดีครับ ร้านกาแฟเปิดมาสองปี เพิ่งสั่งป้ายเมนู มาลองเปิดดูครับว่า งานจะออกมาสวยไหม สองปีกว่านะครับ เปิดมานานแล้ว แต่เราไม่มีป้ายเมนู ก็มาเปิดพร้อมกัน ขนาดป้าย หกสิบคูณหนึ่งเมตร ราคาก็พอฟัง พันกว่าบาท เป็นพาร์ทวูดนะครับ ด้านหลังพาร์ทวูด ด้านหน้าก็จะเป็นเมนูแบบนี้ ก็ถือว่าแพ็คมาดี สองปีกว่าเปิดร้านกาแฟเปิดโรงคั่ว โดยที่ไม่มีป้าย ลูกค้าเข้ามาก็เดา อยากจะกินอะไรก็คิดแล้วก็สั่ง แต่พื้นฐานลูกค้าที่เข้ามาซื้อกาแฟ ก็เขาก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะซื้อเมนูอะไร แต่สำหรับลูกค้าใหม่ๆที่อยากจะลองชิมเมนูที่เขาคิดไม่ออกนะเขาก็จะถามมีเมนูแนะนำไหมเราก็จะให้ดูตามป้ายเลยนะครับก็ค่อนข้างตัวหนังสือก็ละเอียดดีครับ ส่วนรูปที่ติดมาด้วยก็ชัดเจนน่าหลงไหล ต้องแจ้งลูกค้าอย่างนี้ครับว่า ร้านกาแฟโรงคั่ว คาเฟ่วีนูเวลมีป้าย เมนู เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ เมนูก็จะมีพื้นฐานครับเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่คาปูลาเต้มอคค่ามาเคียโต้ ชานมชาเขียวชามะนาวโกโก้ นมสด ส่วน กาแฟพิเศษแนะนำก็จะเป็น เอสเปรสโซ่ extra dirty อเมริกาโน่ส้ม อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว ลาเต้ original นะครับแล้วก็คาปูนมสด คาปูชิโน่นมสด แล้วก็จะมีรูป dirty latte art นะครับก็กาแฟส้ม ส่วนเมนูโซดาก็จะเป็น ก็จะมีสองลูกที่โชว์ เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็พีช กีวีนะครับ โอเคครับ ดีใจด้วย ร้านกาแฟ มีป้ายเมนูบอกเรียบร้อย